เจาะลึกประเด็นร้อนการเมือง เกาะติดเรื่องนิติบัญญัติกับรายการ จับกระแสแลสภา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจับกระแสแลสภา วันนี้อยู่กับผมณัฐพลสงวนทรัพย์ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ในระบบ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ พร้อมกันทั้งหมด สิบสี่ เครือข่ายในระดับภูมิภาคครับ และต้องบอกว่าจับกระแสแลสภาของเราในวันนี้ มาติดตามกันนะครับ สำหรับเรื่องของนโยบายการต่างประเทศใน เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็ร่วมกันอีก เจ็ด พรรคนะครับ ได้มีการออก เอ็ม โอ ยู ออกมา เป็นที่ทราบกันดีครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็มีนโยบายหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านความมั่นคง นโยบายด้านเศรษฐกิจครับ วันนี้จับกระแสแลสภาจะมาสะท้อนมุมมองสำหรับนโยบายการต่างประเทศในช่วงของเปลี่ยนผ่านการเมืองไทยนะครับ มีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับประเทศมหาอำนาจที่จะมีโอกาสเข้ามาแทรกแซงการเมืองของไทยจริงหรือไม่อย่างไร วันนี้รายการจับกระแสแลสภาของเราได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านพิสารมานะวพัฒน์ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ท่านพิสารอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านพิสารครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
ครับ ท่านทูตครับต้องบอกว่าเรื่องของนโยบายทางการทูตและการต่างประเทศของไทยในขณะนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียน อยากทราบว่าภาพรวมนโยบายการทูตการต่างประเทศของไทยในขณะนี้ ในมุมมองของท่านพิสารเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมผมเห็นว่าที่ผ่านมา แปดเก้า ปีนะครับ โดยเฉพาะนับตั้งแต่ที่เรามีการปฏิวัติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย การต่างประเทศของเรามักจะออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบสงบเสงี่ยม
ครับ
เราดูเหตุการณ์ ไม่อยากจะมีบทบาทเด่นอะไรนะครับ ถ้าเทียบภาษามวยก็คือว่า เรา ไม่ต้องรีดน้ำหนักนะ เราอยากจะไป
อืม
เราเราต้องรีดน้ำหนัก คือเราอยากจะชกรุ่นที่ต่ำกว่า
ต่ำกว่าครับ
รุ่นของเรานะฮะ ที่อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์เนี่ย เขาเล็กกว่าเราเยอะนะครับ แต่เขาชอบก้าวขึ้นไปชก
อืม
ในรุ่นที่หนักขึ้นนะครับ
อ่า
นั้นไอ้ไอ้ถ้าเทียบแล้วมันก็เหมือนเราไม่ใช่ประเทศเล็กนะครับ เราเศรษฐกิจเราอันดับ ยี่สิบ กว่าของโลกนะฮะ
โอ้โหครับ
มีโลกของเรามีตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศเนี่ย เราใครที่ชอบบอกว่าไทยประเทศเล็กนี่ไม่ใช่นะครับ
อืม
เราเป็นประเทศระดับกลาง
ครับ
มีพลานุภาพแต่พอประมาณนะครับ เอ่อ ถ้าเทียบเป็นวงดนตรีแล้วเนี่ย เรามี นักดนตรีที่เล่นดนตรีเก่งเนี่ยเยอะ
อืม
เป็นวงขนาดกลาง แต่ที่ผ่านมา
ครับ
เจ็ดแปด ปีเนี่ย เราเล่นแบบเงียบๆนะเพราะฉะนั้นคนก็เลย
อืม
หนีไปฟังวงอื่น
มีไปฟัง
ไม่ไม่ไม่ได้ฟังเรา
อ๋อ
ยกตัวอย่างว่าเรา เวลาจะโหวตเรื่องยูเครนเนี่ยสามครั้งเนี่ยเราก็กลับไปกลับมา
อา
แต่อ้างหลักการสหประชาชาติเดิมนะครับ
ครับ
แต่เราสามารถที่จะโหวต เห็นด้วยแล้วก็งดออกเสียงแล้วก็กลับมาเห็นด้วย เพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าอันนี้มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเราตกต่ำนะ
ครับ
มีจุดเด่นอันเดียวนะครับที่ผมคิดว่ารัฐบาลนี้ทำได้ดีขอชื่นชมคือการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุนะครับ
โอ้
แต่เราต้องไม่ลืมที่จะให้เครดิตข้าราชการประจำกระทรวงการต่างประเทศที่เขาทำงานเงียบๆมาตลอดตั้งแต่เรามีกรณีที่เราไปขโมยเพชรมีนักการทูตซาอุถูกสังหารในประเทศไทย
ครับ ยาวนาน ครับ
แล้วเราก็พยายามที่จะปิดคดีพยายามไปอธิบายเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐบาลในอดีตเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลอนันต์รัฐมนตรีอาสา ท่านชวนรัฐมนตรีสุรินทร์มาจนถึงสมัยท่านสุรเกียรติท่านกันทีของรัฐบาลทักษิณเนี่ย
ครับ
พยายามเรื่องนี้มาตลอดในกรอบ
อืม
ของรัฐบาลทักษิณเนี่ยได้สร้างกรอบ เอ ซี ดี ความร่วมมือเอเชียเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถมีเวทีพูดคุยกับพวกอาหรับนะครับ
ครับ
เพราะสถานการณ์มันสุกงอมมกุฎราชกุมารท่านโดนประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย เ, เย็นชา
ครับ
ด้วยเรื่องที่เขาไปสังหารคนของเขาในสถานกงสุลใหญ่
อืม
ที่ตุรกีเนี่ยนะครับเมื่อเขาถูกอเมริกันเย็นชาเขาก็หันไปกระชับความสัมพันธ์กับจีน
อืม
แม้กระทั่งกับอิหร่าน
ครับ
ศัตรูอันดับหนึ่งเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ปรับเปลี่ยนนโยบาย
ครับ
มันก็ประจวบกับการที่มีความสัมพันธ์ในอดีตกับไทยที่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจนะครับว่าเราน่าจะได้ประโยชน์แต่อย่าไปใช้ประโยชน์เรื่องแรงงานเลยครับ
อืม ครับ ครับ อา
ไอ้ บี ซี จี เนี่ยดีอยู่แล้วเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจ
ครับ สีเขียว
ชีวภาพเศรษฐกิจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราต้องหาประโยชน์
ครับ ครับ
ในความสัมพันธ์กับซาอุเนี่ย
อืม
ในประเด็นใหม่ๆที่เขาจะมาสนับสนุน
ครับ ครับ
บี ซี จี ของเราครับ
ครับ เท่าที่จับประเด็นได้ก็คือการทูตแบบเงียบนะครับ เกิดขึ้นภายหลังจากที่ประเทศไทยเกิดเหตุการณ์จุดเปลี่ยนทางการเมือง เหตุการณ์ทำรัฐประหาร เรียกได้ว่าการทูตแบบเงียบนั้น เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่ประเทศไทยใช้ อยากทราบว่ากระแสข่าวในขณะนี้ครับ หลังจากที่การเมืองเกิดการพลิกขั้ว เกิดสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่เขาบอกมาเป็นแบบนั้น ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาอยากจะตั้งฐานตั้งจรวดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีหลายๆฝ่ายบอกว่ามีข้อกังวลว่าอาจจะเกิดการแทรกแซงกิจการภายในของไทย ได้มากมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ ในโอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะมีการตั้งฐานจรวดในประเทศไทย ในมุมมองของท่านทูตพิสารครับ
ผมผม ทั้งทำงานใน สหรัฐมาหลายครั้งนะครับแล้วก็ติดตามข่าวความสัมพันธ์ไทยสหรัฐมาตลอด
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบกับเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ ทุกคนงงครับ
อืม
ไม่ทราบว่าข่าวเรื่อง การที่เขาจะมาตั้งจรวดเนี่ยมันมีที่มามาจากไหนมีแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงอะไรนะครับทุกคนงงหมดแต่สิ่งที่นั่นผมมั่นใจก็คือว่า
อืม ครับ
ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเหลวไหลแน่นอนว่าไทยเนี่ยจะต้องปฏิเสธแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องของการชักศึกเข้าบ้านอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ อา ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าคนชอบพูดกันว่า เราจะกลายเป็นยูเครนคือเรากับยูเครนนี่มันคนละคนละเรื่องเลยนะครับ
คนละด้านกัน ครับ
ยูเครนนี่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่ง
ของรัสเซีย
ของสหภาพโซเวียต
ครับ
และเมื่อเขาเป็นประเทศอิสระหลังจากการล่มสลายเนี่ย
อืม ครับ
บัดนี้เนี่ยสหภาพโซเวียตได้กลายเป็นรัสเซียเนี่ยเขาอยากจะประกันความมั่นคงจากการขยายอิทธิพลของนาโต้เนี่ยเขาก็เลยเข้ามามีอิทธิพลในยูเครน
อืม อืม ครับ อืม
เมื่อมามีอิทธิพลแล้วรู้สึกว่ารัฐบาลยูเครนไม่ค่อยเชื่อฟังก็เลยปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเขาไม่เคยมีความทะเยอทะยานหรือนโยบายแล้วผมมั่นใจจีนเขาไม่ต้องการรุกรานประเทศใดประวัติศาสตร์เขาเขาไม่ได้ต้องการรุกรานประเทศใดเพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่มี
อ๋อ ครับ ครับ อา
ศัตรูหรือคนที่เขาหมายปองที่จะมาผนวกดินแดนของเราเนี่ยเราจะไปตั้ง
ครับ ตั้งข้อสังเกตครับ
ฐานจรวด
อา
ไปไปเป็นศัตรูกับใครนะครับแล้วคนที่เขามาตั้งเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ๆเขาอยากจะมาตั้งนะ
ครับ อืม
เขาต้องไว้ใจเรานะ
อา
ถ้าเกิดเรามีความใกล้ชิดกับจีนเนี่ยไอ้ฐานจรวดอันเนี้ยไอ้ความลับอะไรต่างๆของสหรัฐเนี่ยมันก็รั่วไหลไปที่จีนได้เพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้
ครับ ครับ อืม อา
ทั้งในเรื่องของเอ่อเหตุผลต่างๆนานาและทั้งในด้านของสหรัฐเองนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลครับ
ครับ ต้องบอกว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ประเทศไทยถือว่ามีตำแหน่งที่ตั้งที่ห่างจากประเทศมหาอำนาจ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นผลบวกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในอดีตนั้นอาจจะมีหลายๆคนมีข้อกังวลว่า เอ๊ะ ประเทศไทยเคยเป็นที่ตั้งฐานทัพของสหรัฐอเมริกาก็อาจจะผนวกในเรื่องนี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เป็นกระแสข่าวที่เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ในขณะนี้ก็กระแสเรื่องของการเปลี่ยนขั้วทางรัฐบาลก็มีความกังวลอีกเรื่องหนึ่งครับ ท่านทูตพิสารครับ สำหรับนโยบายด้านการต่างประเทศ อาจจะถูกปรับเปลี่ยนตามไปด้วยหรือไม่อย่างไร เพราะว่าพรรคก้าวไกลก็มีจุดยืนนะครับ ในเรื่องของเสรีเสรีนิยมประชาธิปไตย ต่างจากรัฐบาลชุดเดิมที่มีมุมมองในเรื่องของอนุรักษ์นิยม มุมมองของท่านทูตมองเรื่องของนโยบายการต่างประเทศ ในการช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นอย่างไรบ้างครับท่านทูตครับ
ครับเอ่อเรื่องเมื่อกี้คุณณัฐพลพูดถึงเรื่องฐานทัพนี่จริงนะครับว่าในอดีตเนี่ยเราเสมือนเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐประจำภูมิภาคนี้เพราะเราไปเชื้อเชิญเข้ามาเนื่องจากเราเกรงและมันเป็นความเกรงที่ถูกต้อง
อา ครับ อืม
อิทธิพลของคอมมิวนิสต์
ครับ
ทั้งคอมมิวนิสต์จีนคอมมิวนิสต์โซเวียตที่จะแผ่ขยายผ่านเวียดนาม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราร่วมมือกับสหรัฐเพื่อผลประโยชน์ของไทยเอง
อืม
และเมื่อจบสงครามเวียดนามเนี่ยเราเป็นคนเชิญให้เขาออกไปนะครับ
ครับ
ค่ายรามสูรสุดท้ายที่เป็นสถานีเรดาร์ที่อุดรเนี่ยเราเชิญเขาออกเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวลือปัจจุบันที่บอกว่าเออสถานกงสุลของเขาที่เชียงใหม่เนี่ยจะเป็นฐาน
อืม อ๋อ
อาวุธฐานจรวดอะไรต่างๆผมเปิดเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ
ครับ
เขามีแปลนของแปลนสถาปนิกของสถานกงสุลใหญ่นะ
อา ครับ
ในแปลนนั้นเขียนว่าจะสร้างเสร็จกันยานี้นะครับแล้วผม
อืม
ถามพรรคพวกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งก่อสร้างในเชียงใหม่เนี่ยหรือที่ไหนก็ตามในประเทศนี้ต้องส่งให้เทศบาล
ครับ อ๋อ
เขาตรวจดูก่อน
ตรวจผังครับ
เพราะฉะนั้นผมผมมั่นใจนะครับว่าเรามีสคชสำนักงานข่าวกรองเรามี
อืม
ข่าวกรองของทหารเนี่ย
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะพ้นไปจากการการรับรู้ของฝ่ายเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นข่าวลวงที่ผมก็ยังไม่แน่ใจจนถึงทุกวันนี้ว่า
ไม่น่าเป็นไปได้ครับ ครับ ข่าวลวงอืม อืม
มันมีมาจากไหนแต่ว่าเราสามารถไปเปิดดูได้นะครับข้อเท็จจริง
ครับ อา แล้วก็มาถึงเรื่องของนโยบายนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนขั้วทางการเมือง ทางด้านของท่านทูตพิศาลมองว่าเมื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจะทำให้นโยบายของการต่างประเทศของไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับท่านทูตครับ
ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา เจ็ดแปด ปี เก้า ปีเนี่ยเราเหมือนกับเรามีปมนิดนึงว่าเรา
อืม
เป็นรัฐบาลที่มาจากการเปลี่ยนแปลงโดยรัฐประหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็เย็นชากับเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนผ่านมาเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ
อืม ครับ
มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้รับแมนเดตชัดเจนแล้วก็จะเน้นทางด้านสิทธิเสรีภาพเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราจะสามารถกระชับขยายความร่วมมือกับประเทศที่เขาให้คุณค่าเหล่านี้ได้
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถขยายกระชับความสัมพันธ์กับจีน
อืม
และประเทศอื่นๆได้คือไอ้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเพิ่มกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราต้องไปลดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเวลาเราเพิ่มกับอเมริกันเนี่ยนะครับ
อา ครับ
เราสามารถเพิ่มในสิ่งที่เราจะได้ผลประโยชน์
อืม
ตลาดสินค้าออกของเราการลงทุนอย่าลืมนะครับยุคนี้เป็นยุคที่ลงทุนมากับเทคโนโลยี
ครับ อืม
แล้วสหรัฐเขามีความระมัดระวังมาก
ครับ
ที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น
อา
ถ้าเผื่อเรามีความใกล้ชิดแล้วเราได้เทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์นะครับ
อาครับ
ขณะนี้เนี่ยมันเป็นสงครามระหว่างสองฝั่ง
อืม
ที่จะมีระบบเศรษฐกิจ แตกต่างกัน
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องไม่เลือกเราจะต้องเข้ากับระบบเศรษฐกิจทั้งสองฝั่งหรือหลายๆฝั่งได้อันนี้มันเป็นผลประโยชน์ของเราเองครับ
อืม ก็คือต้องสร้างดุลยภาพนะครับสำหรับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอนุรักษ์นิยมแบบจีน หรือว่าเสรีนิยมประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกา ทีนี้ถ้าหากว่าเรามองสำหรับนโยบายการต่างประเทศจากการทำ เอ็ม โอ ยู ของ แปด แกนนำพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ มี เอ็ม โอ ยู ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ ครับท่านทูตวิสารครับ เรื่องของการดำเนินนโยบายการต่างประเทศ บอกว่าจะมีการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน แล้วก็เวทีระหว่างประเทศตามกรอบความร่วมมือต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรอบความร่วมมือแบบทวิภาคีครับ ตรงนี้เองท่านทูตพิสารมอง เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคร่วม น่าจะเป็นนโยบายที่ก้าวหน้ามากขึ้นไหมครับ ท่านทูตครับ
ครับผมผมในฐานะสวไม่ฝักใฝ่พรรคใดอยู่แล้วนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสาม แต่ผมอ่านแต่ฟัง เอ็ม โอ ยู ด้านการต่างประเทศเนี่ยผมว่าใช้ได้
อืม
เพราะว่าการที่เรามี รัฐบาลที่จะเข้ามามีแนวทางคุณค่าทางเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเราจะปิด
ครับ
จุดอ่อน
อืม
ของ เก้า ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในอดีตเนี่ยเราเป็นผู้ก่อตั้งอาเซียนนะเรามีบทบาทนำ
อา ครับ
เอ่อเวลาเราพูดเนี่ย ประเทศในภูมิภาคเขาจะฟัง
อืม
แล้วเวลาเรา ทำอะไรเนี่ยนะครับเขาสนับสนุนแต่ไอ้ช่วง
ครับ อืม
เจ็ดแปด ปี เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเลิกบทบาทนั้นไปเพราะฉะนั้นเอ่อ
ครับ
เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยผมว่าถ้าทำให้ไทยเนี่ยกลับมามีบทบาทที่ชัดเจนสร้างสรรค์ในภูมิภาคกับอาเซียนได้แบบที่เราเคยมีในการนำประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยคัดค้านการบุกกัมพูชาของเวียดนาม
ครับ อืม
เราประณามทุกปีนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศไทยบอกว่าการประณามไม่ทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยไม่จริงนะฮะ
ครับ
ทุกประเทศก็เหมือนคนนะเขาอับอายได้เราประณามเวียดนามทุกปี
อา อืม ครับ
เราไม่เห็นว่าการที่รัสเซียสนับสนุนเวียดนามเนี่ยมันเป็นประโยชน์รัสเซียเขาก็ค่อยๆถอน
อืม
เวียดนามเมื่อถูกกดดัน
ครับ
แล้วที่เราบอกว่าอย่าไปใส่ฟืนเข้าไปในกองไฟอย่าไปช่วยเราเป็นคนให้อาวุธกัมพูชาที่ต่อต้านการบุกของเวียดนามเขาถึงสามารถกดดันเวียดนาม
อืม อืม ครับ
ให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีบทบาทนำทั้งการทูตทั้งสถานการณ์ในพื้นที่และเรายังมีบทบาทสร้างสันติภาพไปบูรณะถนนหนทาง
ครับ อืม ครับ
ให้ความช่วยเหลือทั้งเวียดนามทั้งกัมพูชาทั้งลาวในสมัยรัฐบาลท่านอานันท์รัฐมนตรีต่างประเทศอาสาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยบวกที่เราเคยมีเพราะฉะนั้นเราควรจะทำหน้าที่ที่มีบทบาทสำคัญนี้ต่อไป
ครับ อืม ครับ ครับ ก็เป็นจุดยืนนะครับสำหรับแต่ละประเทศนะครับที่จะสามารถใช้ในเรื่องของการคัดค้านหรือว่าหลายๆประเทศอาจจะมีเรื่องของ Social Sanction นะครับที่จะทำให้มีการกดดันนะครับ แล้วก็ หาแนวทางในการคลี่คลายปัญหา ตรงนี้เองนะครับ อยากสอบถามจากความเห็นของท่านทูตเพิ่มเติม ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ย นโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างไทย แล้วก็เมียนมาที่เขามีความเปราะบางในเรื่องของทางการเมือง ตรงนี้ท่านทูตมองว่านโยบายระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรครับท่านทูตครับ
ครับที่ผ่านมาเราคล้อยตามอาเซียนนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาในเมียนมา
อืม ครับ
และเราก็พยายามใช้การทูตแบบเงียบๆแต่เงียบๆที่ผ่านมาปีเศษเนี่ยมันเงียบจนเราไม่ได้ยินและก็ไม่เห็นผลอะไรนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ผมคิดว่าถ้าเรามีบทบาทร่วมกับอาเซียนที่สร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันรัฐบาลใหม่นี่ต้องเข้าใจนะครับว่าเราใกล้ชิดกับพม่าทั้งทางด้านทหารทั้งทางด้านชายแดนเนี่ย
ครับ อืม
เราต้องรักษาผลประโยชน์ของเราไว้
ครับ
ขณะเดียวกันนี้เราช่วยเขาเนี่ยนะครับให้เขามีการปรองดองให้มีการยุติความรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าเราได้ประโยชน์กับความปลอดภัยของเราเอง
ครับ อืม
เราได้ประโยชน์จากภาพลักษณ์ที่คนเนี่ยเขาจะชื่นชมเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องท้าทาย
ครับ อืม
และเป็นสิ่งที่เราควรจะมีบทบาทมากขึ้นครับ
ครับ แหมต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศรอบบ้านนะครับ เพื่อนบ้านของเราก็มีความสำคัญนะครับ แต่ว่าในบทบาทของประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจนะครับ ไม่ว่าจะจีนนะครับ หรือว่าสหรัฐอเมริกา เขามองอาเซียนเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับ สำหรับจีนก็มองว่ายุทธศาสตร์อาเซียนก็เป็นหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาเขามีมุมมองต่อประเทศไทยในอาเซียนเป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านทูตครับ
จีนนี่ผมคิดว่าควรชื่นชมนะครับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเขาไม่ได้ให้กับอาเซียนนะเขาให้กับทุกทวีปในโลกนะครับ
อา
เพราะเขาเขาเห็นว่าในหลายๆประเทศเนี่ย ไม่ค่อยมีเงินแล้วก็ต้องการการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไปขอเงินกู้จาก
อืม
ธนาคารโลก
ครับ
ทาง เอ ดี บี อะไรต่างๆก็มักจะติดปัญหามากมาย
อืม
เขาไม่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์เลคเชอร์เรื่อง สิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนเขาพร้อมที่จะให้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเขาพยายาม
ครับ อืม
แสดงให้เห็นว่าเขามีบทบาทสร้างสรรค์เพื่อจะแข่งขันกับสหรัฐในการเอาชนะ
ครับ อืม ครับ
จิตใจของประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายสิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายที่ต้องระวังก็คือว่าอย่าไปกู้หรือทำสัญญาที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหนี้สินแล้วก็กลายเป็น
อืม
เศรษฐกิจส่วนหนึ่งหรือเป็นมณฑลหนึ่งของจีนอย่าเป็นเบี้ยล่าง
ครับ อา ครับ
ผมคิดว่าถ้าเผื่อเราทำอย่างนี้ได้อันนี้ก็ต้องให้เครดิตรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นะครับว่า
ครับ
เรา ให้ความระมัดระวังในการลงนามเจรจา
อืม ครับ
เรื่องการสร้างเส้นทางรถไฟอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการ
อืม
กู้หนี้ยืมสิน
ครับ
ให้กับจีนที่จะมาสร้าง ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราดำเนินการได้ถูกต้องครับ
ครับ ก็ถือว่าเราก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจีนนะครับ หลาย ๆ ประเทศก็นะครับ ก็จีนเขาก็ลงไปดูแลเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือหนึ่งนะครับ ที่เป็นแนวทางที่สร้างสรรค์นะครับ ทีนี้ไทยนะครับควรจะมียุทธศาสตร์ทางการทูตอย่างไรนะครับ ที่จะต้องสร้างดุลยภาพนะครับ สำหรับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทางฝากฝั่งของจีนด้วยครับ
ครับผมผมคิดว่าการสร้างดุลยภาพใหม่ที่ทาง เอ็ม โอ ยู พูดเนี่ยผมคิดว่ามาถูกทางนะครับ คือเราจะต้องร่วมขยายความร่วมมือกับมหาอำนาจกลุ่มประเทศต่างๆ ถ้าเรามีผลประโยชน์ร่วมกับเขา อันไหนที่เราคิดว่าไม่ใช่เป็นผลประโยชน์เรา เราต้องกล้าพอที่จะบอกเขาว่าขอแยกทางกันเดิน
อืม ครับ
ไม่ไปด้วยกัน ผมว่าอันนี้จะทำให้เราเนี่ยมีบทบาททางการทูตที่มันได้รับความยำเกรงได้รับการนับถือนะครับ
อืม ครับ
ผมเคยเรียนและทำงานในประเทศพัฒนาแล้วในอังกฤษใน สหรัฐมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
เอ่อ ผมคิดว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออความคิดผมสุดสุดโต่ง
อืม
ไปเชียร์ตะวันตกผมคิดว่าผมใช้ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาสร้างความรู้เท่าทัน
ครับ ครับ
เพื่อจะดูว่าอะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่เราจะเก็บเกี่ยวได้
อืม
อะไรเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะร่วมยกตัวอย่างถ้าเราจะขยายความร่วมมือกับสหรัฐตะวันตก
ครับ ครับ
ผมเห็นว่าควรจะกระชับทางด้านการทหารต่อไป เพราะเรามีความสัมพันธ์กับทางการทหารกับสหรัฐมาแน่นแฟ้นนานหลาย
อืม มีฝึกฝึกฝึกรบร่วมกันก็มีครับ
ทศวรรษนะครับ ครับ Cobra Gold นี่ฝึกมาแล้ว สี่สิบสอง ครั้งทุกปี เป็นการฝึกซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ครับ
เราเชิญจีนมาเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วยนะครับนอกจากหลายๆประเทศ
อา ครับ
ทหารไทยเนี่ยมี วิธีการคิดหรือเข้าโรงเรียนเสหรือได้ทุนเนี่ยไปเรียนที่สหรัฐเนี่ยเป็นทุกรุ่นเป็นประจำ เพราะฉะนั้นหลักการคิด
อืม
เรื่องอาวุธเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเรามากับฝ่ายตะวันตกสหรัฐตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปสร้างความไม่ไว้วางใจขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้เทคโนโลยีหรือเครื่องบินจรวดอะไรต่างๆที่เราจะใช้ป้องกันประเทศที่มันมีความทันสมัยเนี่ย
ครับ
เขาย่อมที่จะไม่ไว้วางใจที่จะแบ่งปันหรือจะขายให้กับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักหยิบฉวยแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของเรา
ครับ
การรู้เท่าทันคือทำให้เราสามารถที่จะรักษา สถานภาพดุลยภาพที่ดีได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยมีข้อแม้อย่างเดียวในการร่วมมือกับสหรัฐด้านการทหาร
ครับ ครับ
คือเราจะเราบอกเขาตรงๆ เราต้องไม่ ไปสกัดกั้นจีน
อืม
เพราะจีนไม่ได้เป็นศัตรูกับเรา
ครับ แหม ก็ต้องบอกว่าเป็นการบ้านหนึ่งนะครับ ที่คนที่จะทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่นะครับ กับรัฐบาลชุดใหม่นั้นจะต้องมีการผูกมิตรนะครับ แล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจด้วย รวมถึงหลากหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนด้วย สุดท้ายอยากให้ท่านพิสารฝากถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ จะทำอย่างไรให้ต่างประเทศนั้นเกิดการยอมรับบทบาทของไทยในเวทีระดับโลกมากขึ้น ควรจะมีแนวทางอย่างไรครับท่านทูตครับ
ผมว่า เอ็ม โอ ยู เขียนแนวทางกว้างๆที่ชัดเจนแล้วนะครับผมอยากตบท้ายนิดเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าเรามักจะพูดถึงเรื่องสหรัฐชอบมาแทรกแซงกิจการการเมืองภายในของเรานะครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าผมอยู่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ทุกประเทศ และในสถานทูตทุกแห่ง
ครับ
คนที่เป็นทูตทุกคนข้าราชการสถานทูตทุกคนเนี่ย เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างความนิยม
อืม
ของประเทศตัวเอง ถ้าเผื่อมาจากเกาหลีเขาก็จะสร้างความนิยมเกาหลี เราเป็นนักการทูตไทยเราก็จะสร้างความนิยมไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ขนบธรรมเนียมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทย สถาบันอะไรต่างๆ เราทำอย่างเต็มที่สร้างความนิยม เพราะฉะนั้นจีนเขาก็สร้างความนิยมจีนในประเทศไทย
ครับ
มันมีสื่อ
อืม
ไอ อาร์
ครับ
ไอ โอ ที่วิพากษ์วิจารณ์สังคมตะวันตกมันถ้าเผื่อไปสืบแล้วมันก็มาจากจีนนะครับ เพราะว่าในทางอ้อมเขาต้องการสร้างความนิยมจีนว่าสังคมเขาเนี่ยเป็นสังคมดีกว่าสังคมเปิด
ครับ อืม ครับ
เสรีภาพประชาธิปไตย ผมเคยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเบอร์สองเนี่ยผมไปพบหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
ญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่ง เขาเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว ผมอยู่สหรัฐเนี่ยผมพบสสสวที่เป็นฝ่ายค้าน
อืม อืม
รัฐบาลเต็มตัวมันมันเป็นสังคมเปิดฮะ
ครับ
และเราต้องการสร้างเครือข่ายเราต้องการปกป้องผลประโยชน์เราต้องมีพรรคพวก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องมองให้ดีบางคนบอกว่าเนี่ยมันมีร่างข้อมติของวุฒิสภาในสหรัฐแทรกแซงชัดเจนเลยประโยคนี้ประโยคนี้
ครับ
ผมไปเช็คดูนะฮะไอ้ เอส หนึ่งหนึ่งสี่ เนี่ย
อืม
เป็นแค่ร่างนะมีแค่สวสองคนที่คิดว่าจะเสนอแล้วทำไมเราไม่ไปดู
ครับ
เอส อาร์ เก้า
อา
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเจ็ด
ครับ
เขาเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า หลังจากที่ท่านสวรรคตเนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อมติที่กระชับความแน่นแฟ้นและแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพ
อืม
การที่เขาเทิดทูนสถาบันของเราอย่างชัดเจน
ครับ
บางคนบอกว่าโอ้ยเขามีเงิน เอ็น อี ดี National Endowment for Democracy สนับสนุนคนที่ต้องการล้มสถาบันผมอยากขอดูหลักฐานครับผมจะได้
ครับ
เอาไปประท้วง กับทูตอเมริกันแล้วผมอยากให้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยยกขึ้นประท้วงกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคือทุกอย่างมันต้องมีหลักฐาน
อืม ครับ ครับ
ถ้าเผื่อเรามาบอกว่าเขาส่งเสริมเสรีภาพประชาธิปไตยผมคิดว่าชัดเจนอย่างที่ผมบอกเราส่งเสริมคุณค่าประเทศไทยทั่วโลกสหรัฐเขาก็มีองค์กรที่เขาเอาเงินจากรัฐสภา
อืม ครับ
ทั้งสองพรรคมาส่งเสริมคุณค่าเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเป็นเรื่องที่เขาทำเราทำจีนทำรัสเซียทำใครๆก็ทำครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้ามีหลักฐานการล้มล้างนะครับขอดูและเราจะต้องประท้วง
อืม
คนไทยที่จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลอเมริกันต้องลุกขึ้นมาบอกสสสวรัฐบาลเลยว่า
อืม เงินครับ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิด
ครับ
เพราะมันไปล้มล้างและเขาจะไม่ร่วมมือสนับสนุนให้เอาภาษีเขาเนี่ยไปล้มล้างสถาบันที่รัก
อืม ครับ
ของคนไทยเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องอยู่กับความจริง
ครับ
อย่าเชื่อข่าวแล้วก็รีบแบ่งปันแชร์กันทันทีนะครับ
ครับ
ต้องตั้งคำถามคนที่เขาแชร์มาให้เราว่าเขาต้องการอะไรแอบแฝงหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะยิ่งการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ก็ต้องพิจารณากันให้ดี ส่วนการทูตที่ผ่านมานั้นเป็นการทูตแบบเงียบ แต่หลังจากนี้การทูตก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ท่านพิสารก็มองว่าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับบทบาทของไทยในเวทีอาเซียน แล้วก็เวทีระดับโลกครับ แล้ววันนี้รายการจับกระแสแลสภานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับ ท่านพิสารมานะวพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภา และในฐานะอดีตเอกอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตันดีซี กระทรวงการต่างประเทศ ที่มาให้ความรู้มาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับ กับรายการจับกระแสแลสภาของเราในวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านพิสารมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
ครับ ครับ และก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ สำหรับรายการจับกระแสแลสภา ผมณัฐพลสงวนทรัพย์ และท่านพิสารมานะวพัฒน์ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ